เปรตเจ็ดตน เปรตในเปตวัตถุอัครวรรคที่หนึ่งพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า เรื่องราวของเปรตในวรรคนี้มีทั้งหมดสิบสองเรื่องแต่จะขอนำมากล่าวในที่นี้เพียงเจ็ดเรื่อง เรื่องราวของเปรตเจ็ดตนประกอบไปด้วยเปรตตนที่หนึ่งเปรตปากหมูคือวิบากกรรมไม่สำรวมปาก เปรตปากหมูมีลักษณะแปลกประหลาดคือลำตัวตั้งแต่คอลงไปถึงเท้ามีอวัยวะเหมือนมนุษย์ทุกอย่างแถมยังมีผิวพรรณอันผุดพองสวยงามราวฉาบทาด้วยทองคำส่วนศีรษะใบหน้าและปากกลับมีลักษณะเหมือนหมูทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวโหยเดินโซซัดโซเซเที่ยวหาของกินพระนารทะพบเห็นเปรตตนนี้และได้ถามถึงบุพกรรมที่เขาทำไว้เปรตตนนั้นเล่าว่าในอดีตชาติตนเคยเป็นภิกษุบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะเป็นผู้มีความประพฤติทางกายดีสำรวมในศีลที่เป็นข้อบังคับทางกายเรียบร้อยไม่ขาดตกบกพร่องแต่ไม่สำรวมวาจามักพูดดุด่าพระภิกษุด้วยกัน และยังกล่าววจีทุจริตทำผิดศีลที่เกี่ยวกับวาจามากมายแม้เพื่อนภิกษุตักเตือนอย่างไรก็ไม่ฟังเมื่อมรณภาพได้ไปเกิดในนรกสิ้นพุทธันดรหนึ่งเมื่อพ้นจากนรกแล้วได้มาเกิดเป็นเปรตในกาลแห่งพระพุทธเจ้าองค์นี้ข้าพเจ้ามีผิวกายงดงามดั่งทอง เพราะอานิสงส์แห่งการสำรวมกายแต่หน้าและปากของข้าพเจ้าเป็นหมูเพราะกรรมที่เกิดจากการไม่สำรวมวาจาข้าพเจ้าใช้ปากพูดแต่คำไม่ดี คำพูดเน่าเหม็นเหมือนหมูที่ชอบกินแต่ของสกปรกดังนั้นหน้าและปากของข้าพเจ้าจึงเป็นหมู เปรตตนที่สองเปรตปากเน่าเป็นโทษของการยุยงให้เขาแตกกัน เปรตตนนี้มีผิวพรรณที่งดงามดั่งทองมีรัศมีสว่างไสว ลอยอยู่ในอากาศราวกับเทพแต่เมื่อเปรตตนนั้นอ้าปากขึ้น กลิ่นเหม็นเหมือนซากศพเน่าก็ฟุ้งกระจายออกมาจากปากหมู่หนอนนับร้อยนับพันขนาดเท่านิ้วมือชอนชัยเจาะกินปากเต็มไปหมด อ้าปากทีหนึ่งหมู่หนอนก็ร่วงหล่นจากปากเปรตตนนี้อดีตเคยเกิดเป็นภิกษุในศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้ามีอุปนิสัยใจคอชอบพูดส่อเสียดยุยงให้คนอื่นแตกคอกัน วันหนึ่งเขายุยงให้พระเถระสองรูปที่รักกันดังพี่น้องแตกคอกันเพื่อที่ตนจะได้เป็นเจ้าอาวาสแทนพระเถระทั้งสองที่ถูกยุยงได้ทะเลาะกันและหนีออกจากวัดไปคนละทางไม่พบเจอกันนานนับสิบปีภายหลังพระเถระทั้งสองได้พบและปรับความเข้าใจกันเร่งปฏิบัติธรรมจนสำเร็จพระอรหันต์ฝ่ายพระที่ชอบพูดส่อเสียดเมื่อตายไปไปเกิดในนรกอเวจีพ้นจากนรกแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรตปากเน่า ผลกรรมจากการพูดส่อเสียดทำให้มีปากเน่าเหม็นและด้วยอานิสงส์แห่งการรักษาศีลไม่ทำผิดวินัยข้ออื่นๆส่งผลให้มีผิวพรรณงดงามผ่องใส เปรตตนที่สามเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารโทษของการแอบกินของที่เขาเตรียมไว้ถวายพระ ในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าพุทธะ พระคณิษฐภาดาของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ได้มีจิตเลื่อมใสถวายทานแก่พระพุทธเจ้าพร้อมเหล่าสาวกหลายพันรูปเป็นเวลาสามเดือน จึงมอบให้บุตรของคหบดีคนหนึ่ง ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายและจัดภัตตาหารถวายพระเขาได้นำคนในบ้านของตนมาช่วยจัดแจงข้าวปลาอาหารซึ่งในบรรดาคนที่มาช่วยงานนั้นมีทั้งคนที่เลื่อมใสและไม่เลื่อมใส พวกที่ไม่เลื่อมใสก็พากันแอบเอาข้าวปลาอาหารเนื้อผักที่เขาเตรียมไว้สำหรับทำอาหารถวายพระกลับบ้าน บางคนที่ลูกร้องไห้อยากกินผลไม้ที่เตรียมไว้ถวายพระก็หยิบให้ลูกกินนานเข้าก็หยิบกินเองบ้างเป็นอยู่อย่างนี้จนครบสามเดือนเมื่อตายไปแล้วชนเหล่านั้นได้ไปเกิดในนรกสิ้นเวลาเก้าสิบสองกัปพ้นจากนรกแล้วก็พากันมาเกิดเป็นเปรตหมู่ใหญ่มีทั้งเด็กผู้ใหญ่ชายและหญิงอดอยากหิวโซทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวโหยล่วงเลยมาถึงการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเมื่อชนทั้งหลายพากันทำบุญให้ทานและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เปรตญาติของตนเปรตเหล่านั้นได้ไปหาพระพุทธเจ้าแล้วถามว่าเมื่อไรพวกตนจะได้รับผลบุญและหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานเช่นนี้เสียทีพระพุทธเจ้าตรัสว่า นับแต่นี้ไปเก้าสิบสองกัปแต่ภัทรกัปนี้ ในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมจักมีญาติของพวกท่านเกิดเป็นพระราชาพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสารพระองค์เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจักทำบุญถวายทานเป็นอันมากพวกท่านจักได้รับส่วนบุญจากพระองค์และพ้นจากความเป็นเปรตในสมัยนั้น ครั้นล่วงเลยมาถึงยุคของพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเปรตเหล่านั้นได้พากันมาประชุมและส่งเสียงให้พระเจ้าพิมพิสารได้ยินพระเจ้าพิมพิสารครั้นได้ยินเสียงเปรตก็ตกใจกลัว และนำเรื่องนั้นกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของเหล่าเปรตที่เคยเป็นญาติของพระองค์มาส่งเสียงร้องขอส่วนบุญ เมื่อทราบเช่นนั้น พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ทำบุญถวายทานครั้งใหญ่และอุทิศส่วนบุญให้กับเปรตเหล่านั้นทำให้เปรตเหล่านั้นพ้นจากความทุกข์ทรมานไปเสวยสุขในทิพยวิมานตลอดกาลนาน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนให้ทราบว่า ของอันใดที่เป็นของสงฆ์ก็ดี ของที่เขาเตรียมไว้ถวายพระก็ดี ไม่ควรหยิบฉวยเอามากิน หรือถือเอาด้วยวิสาสะ เพราะหากทำอย่างนั้นอาจจะต้องไปเกิดเป็นเปรต ดังเช่นญาติของพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นได้ เปรตตนที่สี่ เปรตกินลูก โทษของการสาบาน เปรตตนนี้เคยเกิดเป็นภรรยาของกระดุมพีคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เมืองสาวัตถี อยู่กินกันมาหลายปีแต่ไม่มีบุตร เพราะฝ่ายหญิงเป็นหมัน ต่อมาญาติทั้งหลายเห็นว่ากระดุมพีจะไม่มีลูกสืบสกุล จึงแนะนำให้หาหญิงอื่นมาเป็นภรรยา แต่กระดุมพีไม่ยอม เพราะรักในภรรยา ต่อมาภรรยาของเขาได้หาหญิงอื่นมาให้สามี และรบเร้าให้สามีรับนางเป็นภรรยาน้อย อยู่กินกันมาไม่นานภรรยาน้อยก็ตั้งครรภ์ฝ่ายภรรยาหลวงเมื่อเห็นภรรยาน้อยตั้งครรภ์ก็เกรงว่า สามีจะรักนางมากกว่าตนและมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ จึงได้จ้างวานนักบวชรูปหนึ่งมาทำให้นางแท้ง บรรดาญาติของภรรยาน้อยสงสัยว่าการแท้งครั้งนี้จะเป็นฝีมือของเมียหลวงจึงพากันมาคาดคั้นเอาความจริงภรรยาหลวงเมื่อถูกคาดคั้นหนักเข้าจึงได้สบถสาบานว่าฉันไม่ได้ทำให้หญิงนี่แท้งถ้าหากฉันทำจริงเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ฉันกินลูกของตัวเองเป็นอาหารมีร่างกายที่เน่าเหม็นถูกแมลงวันไต่ตอม ต่อมานางสิ้นชีวิตลงและได้เกิดเป็นเปรตร่างกายเน่าเหม็นมีแมลงวันไต่ตอมน่าขยะแขยง ทุกวันนางจะคลอดลูกคราวละห้าคนเช้าถึงเย็นและจับลูกทั้งหมดกินเป็นอาหารด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมที่ทำให้คนอื่นแท้งและการกล่าวเท็จด้วยการสาบานใครที่ชอบสาบานให้ฟ้าผ่าตายโปรดระวัง ท่านอาจไม่ถูกฟ้าผ่าในชาตินี้แต่อาจจะเกิดเป็นเปรตถูกฟ้าผ่าก็ได้ เปรตตนที่ห้าเปรตแช่งทาน โทษของการสาปแช่งด่าคนทำดี เปรตตนนี้อดีตเคยเกิดเป็นภรรยาของหัวหน้านายช่างหูกในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นางเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวและยังมีความเห็นผิดไม่ยินดีในการทำบุญคราวหนึ่งมีพระกรรมฐานสิบสองรูปเดินธุดงค์ผ่านไปที่หมู่บ้าน นายช่างหูกและชาวบ้านมีความเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาณที่ใกล้หมู่บ้าน และแบ่งกันรับอุปัฏฐากภิกษุคนละรูป ฝ่ายหัวหน้าช่างหูกรับอุปัฏฐากสองรูป การอุปัฏฐากพระครั้งนี้สร้างความไม่พอใจแก่ภรรยาของเขาเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่ใส่ใจตั้งใจอุปัฏฐากพระด้วยความศรัทธาจนกระทั่งออกพรรษาในวันออกพรรษานายช่างหูกได้จัดถวายภัตตาหารพร้อมกับถวายผ้าเนื้อดีแก่พระที่ตนอุปัฏฐากสร้างความไม่พอใจแก่ภรรยาจนทนไม่ไหวถึงกับด่าและสาปแช่งสามีว่า ขอให้ข้าวน้ำอาหารที่ท่านถวายแก่พระในมื้อนี้จงกลายเป็นขี้เป็นเลือดเป็นน้ำหนองให้ท่านกินส่วนผ้าเนื้อดีที่ถวายไปจงกลายเป็นแผ่นเหล็กแดงให้ท่านสวมใส่ในชาติหน้าเถิด ด้วยผลกรรมที่ไม่ใส่ใจต่อการทำบุญและสาปแช่งความดีที่สามีทำส่งผลให้นางไปเกิดเป็นเปรตทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวกระหายส่วนสามีของนางไปเกิดเป็นรุกขเทวดามีวิมานอยู่บนต้นไม้แห่งหนึ่งนางเปรตเมื่อทราบว่าสามีของตนเกิดเป็นรุกขเทวดาจึงไปขอข้าวปลาอาหารน้ำและเครื่องนุ่งห่ม รุกขเทวดาได้ให้ทุกอย่างตามที่นางเปรตขอเมื่อตกถึงมือนางก็กลายเป็นขี้เป็นเยี่ยวเป็นเลือดเป็นน้ำหนองไปหมด แม้เสื้อที่ให้ไปเมื่อนางสวมใส่ก็กลายเป็นแผ่นเหล็กแดงแผดเผาเนื้อหนังจนไหม้เกรียมปวดแสบปวดร้อนยิ่งนัก การต่อมามีพระเถระผู้มีศีลรูปหนึ่ง เดินธุดงค์ไปถึงที่อยู่ของรุกขเทวดาเทวดาเกิดความเลื่อมใสแปลงกายเป็นมนุษย์นิมนต์ท่านเข้าไปยังวิมานของตนจัดภัตตาหารถวายขณะนั้นนางเปรตได้ปรากฏตัวขึ้น และร้องขอข้าวน้ำจากรุกขเทวดาเมื่อเทวดาให้ข้าวน้ำแก่นางข้าวน้ำนั้นก็กลายเป็นขี้เป็นเยี่ยวน้ำเลือดน้ำหนองเช่นเดิม พระเถระเห็นดังนั้นจึงแนะนำให้รุกขเทวดาถวายทานแล้วจึงอุทิศบุญไปให้ รุกขเทวดาได้ฟังดังนั้นจึงถวายข้าวน้ำและผ้าอย่างดีแก่พระเถระและอุทิศส่วนบุญไปให้แก่นางเปรตทันใดนั้นนางเปรตก็มีกายผ่องใส นุ่งห่มผ้าทิพย์อันงดงามข้าวน้ำที่เคยกลายเป็นของสกปรกบัดนี้มีแต่อาหารทิพย์รสเลิศที่นางสามารถเลือกรับประทานได้ตามใจปรารถนาเมื่อได้รับส่วนบุญในครั้งนั้นทำให้นางพ้นจากความเป็นเปรตไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์เสวยทิพยสมบัติตลอดกาลนาน เปรตตนที่หกเปรตเปลือย โทษของการขโมยเสื้อผ้าของคนอื่น เปรตตนนี้มีรูปร่างหน้าตาสวยงามเป็นปกติเหมือนกับหญิงมนุษย์ทุกอย่าง แต่ว่านางไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ติดกายแม้สักชิ้นเดียว นางไม่กล้าออกไปไหนเพราะความละอายอาศัยอยู่แต่ในวิมานของตนบนเกาะแห่งหนึ่งในกาลต่อมามีพ่อค้าชาวกรุงสาวัตถีเจ็ดร้อยคน ล่องเรือออกมหาสมุทรเพื่อไปค้าขายที่สุวรรณภูมิเจอพายุระหว่างเดินทางสาดซัดเรือไปติดเกาะที่นางเปรตเปลือยอาศัยอยู่นางเปรตต้องการส่วนบุญจากพ่อค้าเหล่านั้น จึงโผล่หน้าออกทางหน้าต่างให้พ่อค้าเห็นฝ่ายพ่อค้าได้ร้องถามว่าเธอเป็นใครย้ายมาอยู่เกาะร้างคนเดียวนางเปรตบอกว่าตนเป็นเปรตเปลือยไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ อยากให้ท่านทำบุญอุทิศเสื้อผ้าให้ พวกพ่อค้าถามว่าจะให้ทำอย่างไรนางเปรตแนะนำให้พ่อค้ามอบผ้านุ่งกับผ้าห่มแก่อุบาสกผู้มีศีลคนหนึ่งที่เดินทางมากับคณะและอุทิศส่วนบุญให้กับนางพวกพ่อค้าได้กระทำตามทันใดนั้นเสื้อผ้าที่สวยงามได้ปรากฏที่ร่างของนางเปรตส่องแสงสว่างไสวงดงาม พวกพ่อค้าได้ถามถึงบุพกรรมของนางว่าทำกรรมอะไรจึงเกิดมาเป็นเปรตผิวงามแต่ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่กลายเป็นเปรตเปลือยเช่นนี้นางเล่าให้ฟังว่าในอดีตชาติเคยเป็นหญิงโสเภณีในเมืองพาราณสีเป็นหญิงมีผมงามรูปร่างสวยมีเสน่ห์เป็นที่หลงไหลของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ จนเป็นที่อิจฉาของโสเภณีด้วยกันและถูกแกล้งให้สระผมด้วยน้ำยาชนิดหนึ่งจนผมหลุดร่วงหมดทั้งศีรษะกลายเป็นหญิงหัวโล้นด้วยความอับอายนางได้หนีไปอยู่ที่อื่นแล้วประกอบอาชีพขายน้ำมันงาและขายสุราวันหนึ่งมีชายสามคนมาดื่มสุราที่ร้านจนเมาไม้นางได้แอบถอดเสื้อผ้าของชายทั้งสามเอามาเป็นของตน ต่อมานางได้พบพระเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตมีจิตเลื่อมใส จึงนำข้าวผสมกับน้ำมันงาใส่บาตรแล้วตั้งจิตอธิษฐานเกิดชาติหน้าขอให้ตนมีผมที่ดำสนิทและสวยงามดังเดิม ด้วยผลแห่งการลักขโมยผ้าทำให้นางเกิดมาเป็นเปรตไม่มีผ้าใส่และด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ได้ใส่บาตรด้วยข้าวผสมน้ำมันงาทำให้นางเกิดเป็นเปรตชั้นสูงมีวิมานเป็นของตนไม่ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวโหยเหมือนกับเปรตตนอื่นๆ พ่อค้าเหล่านั้นเมื่อเดินทางกลับมาถึงเมืองสาวัตถีได้กราบทูลเรื่องทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบ และได้ถวายทานอันยิ่งใหญ่อุทิศแก่นางเปรตนั้น นางเปรตได้อนุโมทนารับเอาส่วนบุญ แล้วได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสวยทิพยสมบัติมากมาย เปรตตนที่เจ็ดเปรตกินสมองกันเป็นผลกรรมซึ่งเกิดจากความเห็นผิด เปรตกินสมองกันนี้ เดิมทีเป็นสามีภรรยาอยู่ในเมืองพาราณสีมีบุตรธิดาด้วยกันสามคนเป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคนครอบครัวนี้นับถือศาสนาพราหมณ์ไม่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อมาลูกชายคนโตได้รู้จักกับอุบาสกท่านหนึ่งและได้ชักชวนให้ไปฟังเทศน์ที่วัดซึ่งแสดงโดยพระสังกิจจะ เมื่อฟังธรรมจบมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงชักชวนน้องชายกับน้องสาวให้หันมานับถือพระพุทธศาสนาทั้งสามพี่น้องได้ทำบุญถวายทานแก่พระภิกษุเป็นประจำส่วนมารดาและบิดาไม่มีความเลื่อมใสและไม่ใส่ใจที่จะทำบุญพยายามห้ามปรามบุตรธิดาของตนให้เลิกทำทาน แถมกล่าวบ่นว่าเสียดายทรัพย์ที่ต้องเสียไปกับการทำบุญต่อมาครอบครัวนั้นได้เสียชีวิตลงบุตรชายคนโตได้เกิดเป็นเทพบุตรมีช้างเผือกเป็นพาหนะบุตรชายคนที่สองได้เกิดเป็นเทพบุตรเช่นกันมีราชรถเทียมม้าอาชาในเป็นพาหนะ ส่วนน้องสาวสุดท้องมีวอทองเป็นพาหนะทั้งสามมีรัศมีเปล่งประกายรุ่งเรืองสว่างไสวส่วนมารดาบิดาที่ไม่ได้ใส่ใจในการทำบุญไปเกิดเป็นเปรตตัวสูงใหญ่ ในมือถือค้อนเดินร้องไห้ครวญครางด้วยความหิว ครั้นหิวหนักเข้าก็เอาค้อนทุบตีกันจนศีรษะแตกกระจายสมองกระเด็นกระดอนเลือดหนองไหลทั่วกาย เสร็จแล้วก็พากันแย่งกินเลือดหนองและสมองของกันและกันทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส